ตก 2 วัน 3 วันต่อเนื่องเลย โอ้ย สะออนน้ำคักพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็เหลียวบ่เห็นภู มีแต่เม็ดฝนขาวไปหมด น้ำท่วมข้าว เห็นแต่ยอดใบวีไวๆ ตกได้ตกดี ตกจนสิบ่ได้สร้างเวียกสร้างงานแล้ว ตกแบบนี้นอนเว็นอย่างเดียว น้ำย้อยชายคาดูฝนลิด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 ลง ข้าวก็อยากงาม น้ำก็หลายคัก ตกดีขนาดเลย ให้ว่าเดือนนี้ เข้ามาเดือนเนี่ย เดือนกรกฎานี่ ฝนบ่ตกประมาณ 3-4 มื้อ นอกนั้นตกตลอดจ้าเนี่ย โอ้ย เสียงฝน เสียงเม็ดน้ำกระทบไฮ่นา น้ำย้อยชายคา โอ้ พี่น้องเอ้ย ทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่ บ้านสาวอุ้ยฝนตกดีดีปีนี้ ฝนหยุดตกแล้ว จักหน่อยก็สิวึกโยดลงมาอีกเด้จ้าบัดนี้ เบิ่งอันละอองฝนละอองน้ำอยู่ภูดู บ่เห็นภูเลย ผุ่นขาวไปหมด หยุดตกไปแล้ว เดี๋ยวกับสวดมาอีก เมิดมื้ออีกคือเก่าละ เบิ่งทรงท่าทีแล้วจ้านี่ มืดครึ้มอยู่ตลอดเวลาเลย โอ้ย สะออนน้ำปีนี้เบิ่งโลดจ้าพุ้น นี่ข้าวที่สาวอุ้ยดำไว้เด้ อยากงามอยู่จ้า <laughs> เหลือแต่ยอดหวีไวๆ น้ำกับปล่อยตลอดจ้านี่ พุ้น ครึ้มมาอีกแล้ว มืดมาอีกแล้ว พุ้น มุมพุ้นจ้า มืดมาอีกแล้ว ละอองน้ำกำลังสิเหยขึ้น กำลังจะเห็นทิวภูเด้ ขนาดนี้เหยขึ้นเด้อ โยดลงมาอีก เอ้ย บรรยากาศมื้อนี้สุดยอดเลยจ้านี่ ฝนตกอยู่เมิดมื้อเมิดค่ำ เริ่มจะเห็นทิวภูแล้ว
ลงไป
ลงมาอีกแล้วฝน บึ้มบึ้มมาอีกแล้ว สวดสวดอีกแล้ว วันหนึ่งหันหยุดไปแล้ว วันนี้ก็มาอีกคือเก่าจ้าฝน สุดยอดคัก โอ้ย อายภูขึ้นพี่น้องเอ้ย ดำนากันแล้วไปเนาะ ข้าวงามไปเนาะจ้า นาหว่านไว้ก็ได้น้ำท่วมคือของสาวอุ้ยบ่ กำลังจะเหลียวเห็นภูจ้าพุ้น ละอองน้ำของสายฝนที่ตกลงมาจ้า กำลังจะเหลียวเห็นภูแล้ว สวดมาแล้วก็หายไป สวดมาแล้วก็หายไป แล้วก็อยู่จังซี่ละเมิดมื้อพี่น้องเอ้ย ทิวป่าหม่องเอาอันควายนอนเว็นได้จ้านั่น โอ้ย ละอองน้ำกำลังลอยออกจากภู กำลังเหลียวเห็นทิวภูสีเขียวจ้า นกกะหาวคัก ฝนตกลิ้นดูลาย ขันแข่งกันพุ้น มืดไปหมด จักหน่อยกะสิโยดลงอีกแล้วจ้าฝนเนี่ย เห็นทิวภูแล้ว โอ้ย นกเป็ดกะเพราะนกเป็ดบินว่อนเลยจ้า สามสี่ตัวเทิงฟ้าพุ้น ฟ้าวงามเด้อ ฟ้าวยืดขึ้นหนีน้ำเด้อ ข้าวเอ้ย แต่ว่าไฮ่ใต้นี่ติพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่มื้อดำบ่ได้อัดน้ำจักเทื่อ แต่ข้าวก็งามไวๆ จ้า เพราะมันได้ฝุ่นขี้ควาย อ่ะ พี่น้องจ้า มื้อนี้สาวอุ้ยก็สิได้อำลาพาจากไปก่อน เดี๋ยวไปพบพ้อกันได้ในคลิปใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า มื้อนี้สาวอุ้ยก็มาส่งมอบความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องเฮาได้มาสูดอากาศที่บริสุทธิ์อยู่นาของสาวอุ้ยจ้า